สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาอาจะมารีวิว รถที่ขับอยู่ เป็นของบริษัทบางกอกบัสไลน์นะครับ โหรีวิวซะมืดเลยวันนี้ <laughs> สายกรุงเทพลำปางนะครับ ของผมจะเป็นมสี่พอ เป็นรถสองชั้นนะครับจะเราสองชั้นสายนี้จะมีสองคัน จะมีเก้าหนึ่งสองขีดเออเก้าหนึ่งขีดหนึ่งกับเก้าหนึ่งขีดสองนะครับ จะเป็นรถสองชั้น แล้วอีกสี่คันจะเป็น อ่ารถมสี่เออมหนึ่งพอนะฮะเป็นมาตรฐานเป็นสิบห้าเมตรนะครับ เป็นรถสิบห้าเมตร อีกสี่คัน อันนี้จะผมพาเข้าไปดูด้านในนะฮะ อันนี้จะเป็นชั้นล่างครับผม เป็นชั้นล่าง เบาะของเราจะวางอ่า วางเรียกว่าวางสองเบาะสองหนึ่งนะฮะ กว้างมาก เป็นมาตรเบาะระดับเดียวกับรถ First Class เลยนะครับ อาจจะเป็นเป็นเบาะสองหนึ่งแล้วก็จะมีระบบนวดไฟฟ้า แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบต มีที่ชาร์จมือถือที่ชาร์จมือถือใช้เป็นสาย ยู เอส บี มาเสียบข้างๆชาร์จได้นะครับ ส่วนตรงนี้หลังเบาะจะเป็นทางออกฉุกเฉิน ของรถนะฮะ พร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานมีค้อนทุบกระจกสองข้างนะครับ จะอยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็นบริเวณชั้นล่างนะฮะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นบน ทางขึ้นจะมีถังดับเพลิงหนึ่งถัง ส่วนอีกถังจะอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นด้านบน เหมือนกันครับ วางเบาะสองหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นโซนด้านหน้า นั่งสบายครับผม ด้านซ้ายนี่จะเป็นค้อนทุบกระจกอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อยู่ตรงไหนอีกอันหน้าเดี๋ยว ทั้งหมดมันจะต้องมีสี่อัน ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าไม่มีราคาไม่ไหวเลยอ๋ออยู่นี่นะครับ อยู่นี่อีกหนึ่งอันครับผมสี่อันครบ โอ้ อันนี้มีเยอะกว่านะฮะ อันนี้ก็มีนะครับ อ๋อ โอ้โห ชั้นบนนี่มี มีหลายอันเลยครับผม มีหลายอันเลย ด้านนี้ก็มี แล้วตรงนี้จะเป็นทางออกฉุกเฉินด้านบนนะครับ ชั้นสองจะเป็นทางออกฉุกเฉิน ทางออกฉุกเฉินนี่กว้างมากนะครับ ออกได้สบายๆ พร้อมกับถังดับเพลิงหน้าห้องสุขภัณฑ์อีกหนึ่งถัง ครับ ห้องสุขภัณฑ์เราจะอยู่ด้านหลังสุด เดี๋ยวผมพาไปดู เปิดเข้ามาก็จะตรงนี้ หลังสุด จะเป็นห้องสุขภัณฑ์นะครับ หมุนไปทางด้านขวาจะเป็นการเปิด ครับผมและนี่เป็นห้องสุขภัณฑ์ด้านบน สบายๆเลยนะฮะ สะอาดสะอ้านแต่ผมขออนุญาต ส่วนนี้จะเป็นของว่างนะครับ ของว่างมีน้ำแล้วก็ขนม ส่วนอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแวะรับประทานกันที่ ครัวต้นกำแพงนะฮะที่กำแพงเพชร พร้อมกับเปลี่ยนคนขับนะครับ ที่ครัวต้นกำแพงกำแพงเพชร นั่งสบายนะครับ ถ้าจะใช้บริการคนสายลำปางนะฮะ แนะนำเลยครับบางกอกบัสไลน์ครับ อันนี้มารีวิวบริษัทตัวเองนะฮะ จะได้มีลูกค้าผมก็จะได้มีงานทำเยอะๆด้วย ช่วงนี้ลูกค้าก็แย่หน่อยไม่ค่อยมีเที่ยววิ่งครับ นี่จะเป็นด้านล่างนะฮะ คนขับสองคนนะครับมาตรฐาน ของ กรมการขนส่งทางบกนะครับ อ่าผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ